เราเลิกกันเถอะ
นี่สองครั้งแล้วนะที่เธอทำแบบนี้ ตกลงความห่างไกลหรือตัวเธอกันแน่ที่ทำให้มีปัญหา
ถ้าฉันมันมีปัญหามากนักอะ เลิกกับฉันแล้วก็ดีแล้วไม่ใช่หรอ นายจะได้ไปเจอคนที่มันดีๆอีกไง
น้ำขิง เชื่อฉันดิ อย่าคิดแทนฉันได้ปะ ได้ เอาแบบนี้ก็ตามใจ
เดี๋ยว
ฉันได้ข่าวมาว่าแกก็จะไปเหมือนกันเหรอ
อืม
ไปไหนอะ
ไปฝรั่งเศส
เฮ้ย นี่ก็ใกล้เยอรมันเลยดิ แหม บินไปหาน้ำขิงได้เลยนะ
ไม่ ถ้าน้ำขิงจะคืนดีกับฉันเพราะรู้ว่าจะได้อยู่ใกล้กันฉันไม่โอเค ฉันอยากให้เขาคืนดีกับฉันเพราะว่าเขายังรู้สึกเหมือนเดิม
แต่ถ้าไม่คืนดีกันตอนนี้ อาจจะไม่ได้คืนดีกันเลยนะ
ก็ช่วยไม่ได้นะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับฉันแล้ว มันขึ้นอยู่กับเขา
ทำไมใจดำเงี้ยฮะ พวกฉันอุตส่าห์ลุ้นว่านายจะไปส่งน้ำขิงอ่ะ นายก็ไม่ไป
นี่ดูละครกันมากไปปะเนี่ย ฉันไม่ใช่พระเอกละครน้ำเน่า ที่คอยตามง้อนางเอกตลอดเวลานะ แล้วคนใจดำก็คือน้ำขิงไม่ใช่ฉัน รู้ว่า พ่อฉัน สั่งให้ฉันไปเรียนฝรั่งเศส ฉันเถียงกับพ่อแทบตายเพื่อให้ฉันอยู่ที่นี่ได้เจอเขา แต่พอเขาจะไปเขาไม่นึกถึงฉันเลย ฉันก็จะไม่นึกถึงเขาเหมือนกัน
งั้นผมขอนะ
เฮ้ยมันใช่เวลาปะวะ
เนี่ยแหละเวลาของผม ผมจะทำให้ความห่างมันหายไปเอง ผมจะไปหาเขา
แต่ถึงนายไปอะนะน้ำขิงเขาก็ไม่รักนายดี
เออ
รักแท้แพ้ความใกล้ชิด
ยอด ยอด หวา ฉันว่ามันเอาจริงนะเว้ย
ภูผา นี่จะไม่ทำอะไรเลยเหรอ
เฮ้ยอะไรเนี่ย เล่นอะไร
ไง เมื่อวานนะน้ำขิงทักผมมาด้วยนะ คุยกันยาวเหยียดเลยไม่ต้องบอกนะว่าเรื่องอะไรอ่ะ
อืมเหรอ ฉันกับอนาก็คุยกับน้ำขิงทุกวันเหมือนกัน <laughs> อนา
น้ำขิงบอกว่าสบายดีแล้วก็กำลังเรียนภาษาหนักมาก
มาแต่เพื่อนฉันคนนี้ดีกว่า น้ำขิงทักมาบ้างหรือเปล่าฮะ
ทักมาปะ
จริงเหรอวะ
เฮ้ยตั้งแต่ไปนี่ไม่ได้คุยกันเลยเหรอ
เฮ้ทุกคน
เฮ้ยเจนนี่โอ้ยไปไหน
น้ำขิงส่งของมาให้นี่นี่เปิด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 
ดูด้วย
ขนมเต็มเลย
คุณ ของกิน ให้ตายเถอะโรบิน
เฮ้ยภูผา ฉันว่าอันนี้ของนายอ่ะ
เฮ้ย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 อะไรอ่ะ
อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะดูดิ เออเฮ้ยน่ารักมิงอ่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้
เฮ้ยภูผาได้รูปด้วยว่ะแบบนี้ค่อยน่าตื่นเต้นกว่าของไอ้มังกรหน่อย
แหมเขาส่งของมาให้ขนาดนี้เนี่ย คงง้อปะเนี่ย
เรื่องนี้ถ้าอยากรู้ก็ต้องถามเองสินะ
อะไรวะ เฮ้ยน้ำขิง
น้ำขิง
สวัสดี
เฮ้ย
สวัสดี
สวัสดี
อะไร
คุณ
ถือดิ
ได้ยินไหมเนี่ย
เอ้าอะไรเนี่ย
อะไรอะ
อะไรกับ
อะไรวะ
สวัสดี
โอ้ยดีกันได้แล้วนะเพื่อนเพื่อนลุ้นกันหมดแล้วเนี่ย
เออเฮ้ย นี่น้ำขิง มานี่ดิมานี่ดิมาคุยกันหน่อยมาคุยกันแบบแมนๆนะ
เออ
คือฉันจะบอกว่าอาทิตย์หน้าเพื่อนฉันคนนี้ มันไปฝรั่งเศสแล้วนะเว้ย แล้วก็อยู่ใกล้เยอรมันด้วย ก็ไปหามันหน่อยโอเคเปล่า
จริงเหรอ
ไม่ต้องมาหรอก เดี๋ยวฉันไปหาเอง
พูดตาไฟเข้าหูหน่อย
โอ้ ไปหมดแล้วสมองสมองไอ้มังกร แกยิ้มอะไรวะ คนเขาดีกันเนี่ย แปลว่าแกอดนะเว้ย อ๋อ แล้วก็แกไม่ต้องไปตามน้ำขิงนะ
แล้วใครว่าผมจะไปจริงอะ
อะไรของแกวะ
โชว์ นายนี่มันไม่เข้าใจเรื่องความรักเลยวะ
โอ้โห เอาแล้วแต่เลยมังกร เฮ้ยน้ำขิงอันนี้คือมันแบบคือมันดีมากมันแบบน่ารักอะ เมื่อเช้าอ่ะฉันขึ้นรถเมล์เว้ยไม่ต้องจ่ายตังค์พวกนายต้องดูกระเป๋ารถเมล์ก่อนเลยเว้ยถ้าเขาอยู่ข้างหน้าใช่ปะพวกแกต้องขึ้นประตูหลัง แล้วพอเขาจะเดินมาเก็บตังค์ข้างหลังเนี่ยแกก็ลงแน่ไปขึ้นประตูหน้าใหม่
มีเรื่องจะแจ้งให้ทราบดังนี้ครับผมนั่นก็คืออาแปะคนที่ครูคุยด้วยเมื่อกี้เนี่ยครับแกทำเงินหายไว้ในรถแท็กซี่
แสนหนึ่งแสนหนึ่ง เอาไปให้ตำรวจเถอะพี่
บ้าปะเนี่ย
อย่าลืมนะพรุ่งนี้มีสอบเก็บคะแนนวิชาภาษาอังกฤษอะ
จดหมายลาป่วย
นี่นายถึงกับ ปลอมลายเซ็นพ่อเลยเหรอ
แน่นอนอยู่แล้ว
ถ้าเราเอาของคนอื่นไปแล้วไม่เอาไปคืนเนี่ยเราจะมีความผิดฐานยักยอกทรัพย์
คนที่เอาเงินไปอ่ะฉันว่าทำแบบนี้เนี่ยถือว่าโกงเลยอ่ะ
ฉันว่าฉันพอจะรู้นะจริงๆแล้วว่าใครเอาไป